สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะสำหรับใครที่เข้าเรียนออนไลน์ไม่ทันแล้วก็ อยากจะกลับมาทบทวนเนื้อหานะคะ สามารถเข้ามาฟังแล้วก็ทำงานไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกสารเนื้อผสมนะคะ รอบตัวเราก็จะมีสารผสมอยู่หลายชนิดใช่ไหม ซึ่งเราเนี่ยสามารถแยกสารผสมออกจากกันได้ โดยเลือกใช้วิธีการแยกสารต่างๆ อย่างเช่นการหยิบออก การร่อน การกรอง การตกตะกอน การอะไรอีกอะ การรินออกใช่ไหมคะ การใช้แม่เหล็กดึงดูด การระเหยแห้ง พวกนี้ก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมออกจากกันนะคะเราก็จะสามารถนำวิธีการแยกสารเหล่านี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย อย่างเช่นการร่อนแป้งให้ละเอียดใช่ไหมคะ เพื่อนำไปทำขนม แล้วก็รินน้ำซาวข้าวออกจากเมล็ดข้าวสาร อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก่อนอื่นเนี่ย วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของสารเนื้อผสม แล้วก็วิธีการแยกเนื้อสาร นักเรียนรู้จักคำว่าสารเนื้อผสมไหมคะ ว่ามันคืออะไร มีใครรู้บ้าง โอเค เราไปดูความหมายของสารเนื้อผสมกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูคุณครูลืมไปนะคะ คุณครูจะให้เรียนลองทำกิจกรรมลองทำดูนี้ โดยที่เขาจะมีรูปภาพมาให้เราแล้วให้เราตอบคำถามนะคะ รูปภาพนี้เขาบอกว่า มีคุณแม่กับคุณลูกใช่ไหมคะ คุณแม่พูดกับคุณลูกว่า พลอยหนูช่วยแม่กรองกากชาออกจากน้ำชาด้วยนะคะ พลอยก็ตอบว่าได้ค่ะคุณแม่ แต่จะใช้อะไรกรองดีนะ บนโต๊ะเนี่ยมีผ้าขาวบางแล้วก็ตะแกรงที่มีรูใหญ่กว่ากากชา ดังนั้นคำถามก็จะถามว่า พลอยควรเลือกอุปกรณ์ใดเพื่อใช้ในการกรองกากชาระหว่างผ้าขาวบางกับตะแกรง เพราะอะไร เป็นนักเรียนเป็นพลอยเนี่ยหนูจะเลือกวัตถุหรือว่าอุปกรณ์ใดนะคะในการกรองกากชานี้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช้วัตถุไหนใช้อุปกรณ์ไหนคะ จะใช้ผ้าขาวบางกรองหรือว่าตะแกรงดี คุณครูคิดว่านักเรียนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะ นักเรียนก็ควรที่จะเลือกใช้อะไรเอ่ย ผ้าขาวบางใช่ไหมคะต้องเลือกใช้ผ้าขาวบางแน่นอนเลยใช่ไหม เพราะว่าผ้าขาวบางเนี่ยมันมีรูที่มีขนาดเล็กกว่ากากชา ดังนั้นเวลาเราเอากากชามากรองเนี่ย กากชามันก็จะไม่สามารถที่จะลอดผ่านรูของผ้าขาวบางไปได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะเลือกอุปกรณ์ผ้าขาวบางนั่นเองเนาะ เพราะว่าผ้าขาวบางจะมีรูขนาดเล็กกว่าขนาดของกากชานะคะ ส่วนตะแกรงเนี่ยมันจะมีรูที่ใหญ่กว่ากากชานั่นเองนะคะ จึงไม่เหมาะสมที่จะเอามากรองกากชาเนาะ ส่วนข้อ2นะคะ เขาบอกว่ายกตัวอย่างนะคะ การแยกสารผสมชนิดอื่น ด้วยการกรองมา2ตัวอย่าง จะมีสารผสมชนิดใดอีกบ้างที่ใช้การแยกสารด้วยวิธีการกรอง นักเรียนคิดว่ามีสารอะไรอีกคะ ลองคิดดูนะ ถ้าใครคิดได้นะคะ ก็สามารถเขียนไปก่อนคุณครูได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ สารผสมชนิดอื่นที่สามารถแยกด้วยวิธีการกรองนะคะ ก็คืออย่างเช่น 1 แยกกากกาแฟออกจากน้ำชานะคะ แล้วก็แยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทินั่นเอง อันนี้ก็จะใช้วิธีการกรองนะคะ ในการแยกสารผสมออกจากกัน โอเคไหมคะ ผ่านนะ หน้านี้นะคะ นักเรียนก็เขียนไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะมีเนื้อหานะคะ หรือว่าความหมายเกี่ยวกับสารเนื้อผสม เมื่อกี้คุณครูเคยถามนักเรียนแล้วว่า นักเรียนรู้จักสารเนื้อผสมหรือเปล่า <coughs> สารเนื้อผสมคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ สารเนื้อผสมนะคะ ก็คือสารที่ประกอบไปด้วยสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปที่ผสมอยู่รวมกัน แต่เราจะสามารถจำแนกนะคะ จะสามารถจำแนกสารผสมเนี่ยออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งสารผสมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายประเภทนะคะ โดยใช้เกณฑ์เนื้อสารเป็นเกณฑ์ในการแยกเนาะ ก็คือจะมี 1. สารเนื้อเดียวนะคะ สารเนื้อผสม แล้วก็สารแขวนลอย นักเรียนรู้จักไหมเอ่ยว่าสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวเนี่ยมีอะไรบ้าง และสารผสมที่เป็นสารเนื้อผสมเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็สารผสมที่เป็นสารแขวนลอยเนี่ยมีอะไรบ้าง นักเรียนพอรู้จักไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะคะ มาดูอันที่1ก่อนก็คือสารเนื้อเดียวนะคะ สารเนื้อเดียวเนี่ยเราจะสังเกตเห็นสารผสมนั้น มีลักษณะผสมเป็นเนื้อเดียวกันเลย กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เราจะเรียกว่าสารผสมที่เป็นสารผสมเนื้อเดียวนะ เป็นสารเนื้อเดียวนะคะ ก็คือกลมกลืนกันไม่สามารถแยกออกได้ว่าในสารผสมนั้นน่ะมันมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง นะคะ ซึ่งสารเนื้อเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกเรียกว่าเป็นสารละลายนะคะ ซึ่งสารละลายนี่แหละก็จะเป็นสารเนื้อเดียวเช่นกันเนาะ ตัวอย่างสารละลายก็คืออย่างเช่นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนะคะ ตรงนี้ก็คือจะได้มาจากการที่เราเอาน้ำมาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาน้ำตาลมาละลายในน้ำใช่ไหม เราก็จะได้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ซึ่งเมื่อทำการละลายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย น้ำตาลมันก็จะละลายไปกับน้ำนะคะ มันก็จะเป็นสารเนื้อเดียวกันเลย ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า เอ้ย เนี่ยมันมีเม็ดน้ำตาลเนี่ย เห็นเม็ดน้ำตาลไหม ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นมันไม่สามารถที่จะแยกออกได้ว่ามีเม็ดน้ำตาลอยู่ มีน้ำตาลอยู่ แล้วก็น้ำผสมอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าสารเนื้อเดียว เนาะ หรือว่าน้ำเกลือก็ได้ค่ะ เกลือมันก็จะละลายในน้ำใช่ไหม พอมาละลายปุ๊บก็กลายเป็นน้ำเกลือ เราก็จะมองเห็นสารทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันกลมกลืนไปด้วยกันเลยนะคะ อันนี้คือสารเนื้อเดียวนะ ก็คือเป็นสารผสมแต่ว่าเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ ต่อไปมาดูสารเนื้อผสมค่ะ สารเนื้อผสมเราจะสังเกตเห็นสารผสมเนี่ยมีลักษณะที่ไม่ผสมกลมกลืนกันนะคะ ไม่ได้รวมกันเป็นเนื้อเดียว เราเรียกว่าสารเนื้อผสม ตัวอย่างอย่างเช่นพริกน้ำปลาแล้วก็พริกเกลือมาดูพริกน้ำปลาก่อน เราจะสามารถเห็นส่วนประกอบหรือว่า สิ่งที่เรานำมาทำเป็นพริกน้ำปลาใช่ไหมคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เอ้ยเนี่ยพริกน้ำปลาเนี่ยมันมีทั้งพริกนะ มีทั้งมะนาว มีทั้งหอม แล้วก็มีน้ำปลา อยู่ในถ้วยเดียวกัน ผสมกันแต่ว่าไม่ได้กลมกลืน ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน เราจึงเรียกว่าเป็นสารเนื้อผสม โอเคไหมคะ พอเข้าใจนะ ต่อไปค่ะ มาดู สารแขวนลอย สารแขวนลอยก็จะเป็นสารเนื้อผสมที่ของแข็งนั้นไม่ละลายในของเหลว โดยเนื้อสารที่เป็นของแข็งนะคะ จะกระจายตัวอยู่ในของเหลว เมื่อตั้งทิ้งไว้ก็จะตกตะกอน แล้วก็ สามารถเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีทั้ง สาร1แล้วก็สาร2อยู่ในสารเดียวกันนะคะ เมื่อเราทิ้งไว้นานๆ ก็คือมันสามารถตกตะกอนได้นะคะ อย่างเช่นอะไรก็คืออย่างเช่นน้ำโคลน น้ำโคลนนะคะ บ้านใครที่เป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้บ้างเอ่ย เมื่อเราเปิดทิ้งไว้ใช่ไหม พอเปิดปุ๊บ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ ไปสักระยะหนึ่ง เราก็จะเห็นว่า มันเกิดการตกตะกอนนะคะ นักเรียนดูบิ๊กเกอร์นี้ก็ได้ เมื่อเรานำมาทดลองนะคะ ตักน้ำมา1บิ๊กเกอร์นะคะ น้ำที่ขุ่นๆเนี่ยแหละ แต่เมื่อเวลาเราตั้งทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าดินหรือว่าทรายหรือว่าหินเล็กๆน้อยๆนะคะ มันจะตกตะกอนก็คือตกมาอยู่ที่ก้นของภาชนะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นน้ำใสๆนะคะ อยู่ข้างบนที่เราสามารถที่จะตักไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ อาจจะเอาไปต้มทำอาหารนะคะ หรือเอาไปดื่มก็ได้เนาะ ดังนั้นอันนี้แหละเราเรียกว่าสารแขวนลอย ซึ่ง keyword ของสารแขวนลอยนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะ ตกตะกอนได้นั่นเองนะคะ โอเคนะ นักเรียนรู้จักสาร ผสมนะคะ ที่เป็นสารเนื้อเดียว สารเนื้อผสม แล้วก็สารแขวนลอย มี3สารนี้นะคะ ที่นักเรียนควรที่จะรู้และเข้าใจ คุณครูฝากนักเรียนทบทวนด้วยนะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าสารเนื้อผสมคืออะไรนะคะ หรือว่าสารผสมคืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะมี กิจกรรมการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอการทดลองให้ แล้วให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอข้ามสไลด์ตรงนี้ก่อนนะคะ ไปดูกิจกรรมการทดลองของเรา ชื่อกิจกรรมก็คือจะเป็นแม่เหล็กแยกสารผสมได้อย่างไร จุดประสงค์การทดลองนะคะ ทดลองเพื่ออธิบายการแยกสารผสม ด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดได้ เขาระบุปัญหามาให้เราแล้วว่า การแยกสารผสมด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดมีวิธีการอย่างไรนะคะ นักเรียนจะตั้งสมมติฐานว่าอย่างไรดีเอ่ย การแยกสารผสมด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดมีวิธีการอย่างไร มาตั้งสมมติฐานพร้อมกันนะคะ ก็คือเราจะใช้อำนาจแม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็กให้แยกออกจากสารผสม คำว่าสารแม่เหล็กนะคะ ก็คือเป็นสารที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ ซึ่งสารแม่เหล็กเนี่ยจะทำมาจากพวกโลหะนะคะ ดังนั้นพวกที่เป็นสารแม่เหล็กที่ทำมาจากโลหะเนี่ยก็จะสามารถแม่เหล็กเนี่ยก็จะสามารถดึงดูดได้นั่นเองเนาะ อันนี้คือสมมุติฐานนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลย การทดลองนี้นะคะอยู่ในหน้า 133 ถึง 134 นะคะ ทำต่อจากกิจกรรมลองทำดูเมื่อกี้เลย แล้วเราก็จะไปดูว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ 1 ก็จะมีจาน 2 แม่เหล็กนะคะ 3 ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เรียนเนี่ยดู YouTube นะคะ คลิปวิดีโอการสอนเนาะ 4 ก็จะเป็นสารผสมที่คุณครูเตรียมให้ก็คืออย่างเช่นพวกผงตะไบเหล็กนะคะ ผสมทราย 1 จานนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมการทดลองวันนี้นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยสังเกตลักษณะทางกายภาพของสารผสมที่คุณครูเตรียมให้นะคะ แล้วก็บันทึกลงในตารางเนาะ แล้วก็สืบค้นวิธีการแยกสารผสมที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะ อาจจะใช้วิธีการนำแม่เหล็กเนี่ยมาดึงดูดหรือเปล่านะ จากนั้นก็ทำการทดลองแล้วก็บันทึกผลนะคะ แล้วก็จะอธิบายแล้วก็สรุปผลร่วมกันเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เรียนไปดูวิดีโอการ ทดลองกันก่อนนะคะ ส่วนตารางบันทึกผลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูพร้อมกันเนาะ แต่เราจะไปดู คลิปวิดีโอการทดลองกันก่อนนะคะ ตั้งใจดูนะคะเด็กๆ
เราจะแยกผงเหล็กออกจากทรายได้อย่างไร จากภาพผงเหล็กมีขนาดเล็กเท่าๆกับเม็ดทราย แต่ผงเหล็กมีสีเทาดำ ส่วนเม็ดทรายมีสีน้ำตาล จะแยกโดยการหยิบออกได้หรือไม่
ผมคิดว่าไม่ได้ครับ เพราะผงเหล็กและเม็ดทรายมีขนาดเล็กเกินไปจนไม่สามารถหยิบออกจากกันได้
ถ้าใช้การร่อนด้วยตะแกรงได้ไหมคะ
ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะผงเหล็กกับเม็ดทรายมีขนาดไม่แตกต่างกัน ถ้าร่อนด้วยตะแกรงก็จะลอดผ่านตะแกรงทั้งหมด
แล้วจะมีวิธีใดที่สามารถแยกผงเหล็กออกจากเม็ดทรายได้
เพื่อนๆคิดว่าเราสามารถใช้แม่เหล็กดูดผงเหล็กออกจากทรายได้หรือไม่ เรามาทดลองกันดูนะครับ นำผงเหล็กผสมกับทรายใส่ในถ้วยกระเบื้อง
อันนี้เขาจะนำผงตะไบเหล็กนะคะ ผสมกับทรายแล้วก็คนให้เข้ากันผสมกันนะคะ
จุ่มปลายข้างหนึ่งของแท่งแม่เหล็กลงไปในสารผสม และคนช้าๆให้ทั่วภาชนะ
อันนี้ก็จะเป็นการแยก
ยกแท่งแม่เหล็กขึ้น
ผงตะไบเหล็กออกจากทรายแล้วนะคะ โดยการเอาปลายแม่เหล็กใช่ไหมไปคนคนคนผงตะไบเหล็กก็จะมา
สังเกตและบันทึกผล
เกาะหรือว่ามาติด ดูดอยู่กับแม่เหล็กนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปมาดูนะคะ บันทึกผล การทดลองของเรานะคะ อันเนี้ยตารางแรกนะคะ เขาจะให้เราสังเกตลักษณะทางกายภาพของสารผสมก่อน ลักษณะทางกายภาพก็คืออย่างเช่นอะไร สถานะของสาร สี กลิ่น รส ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นพวกลักษณะทางกายภาพของสารนั่นเองเนาะ ดังนั้นสารผสมเนี่ย จะมีอะไรบ้างเมื่อกี้ ที่เป็นสารผสม ก็คือมีผงตะไบเหล็กผสมอยู่กับทรายใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ สารผสมเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีทั้งผงตะไบเหล็กแล้วก็ทรายที่ผสมอยู่ด้วยกันนะคะ และลักษณะทางกายภาพของสารผสม มาดูสถานะของสาร สถานะของสารเนี่ย ทั้งสองอย่างเนี่ย ผงตะไบเหล็กกับทราย มีสถานะเป็นยังไงคะที่ให้เรียนดูเมื่อกี้ ตรงเนี้ยนักเรียนเห็นไหม ผงตะไบเหล็กกับทราย มีสถานะเป็นยังไง ของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สคะ คำตอบก็คือต้องเป็นของแข็งใช่ไหมคะ ทั้งผงตะไบเหล็กแล้วก็ทรายอยู่ในสถานะของแข็งนั่นเองค่ะ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพของสารผสมอื่นๆนะคะ ก็คือเราจะสังเกตเห็น สีของมันใช่ไหมคะ นักเรียนดูสีของมันนะ ผงตะไบเหล็กก็จะเป็นสีดำ ส่วนทรายก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลย ต่อไปนะคะ มาดูตารางที่2กันนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยสังเกตนะคะ การใช้แม่เหล็กดึงดูดสารผสม การทดลองเมื่อกี้เขาทำยังไงเอ่ย ให้นักเรียนเขียนอธิบายนะคะ ก็คือใช้แม่เหล็กเป็นยังไง ดึงดูดสารผสมใช่ไหมคะ โดยวางแม่เหล็กนั้นให้สัมผัสกับสารผสม แล้วก็ยกแม่เหล็กขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการทดลองนะคะ ต่อไปเขาให้เรียนเนี่ยวาดภาพการทดลองนักเรียนลองวาดภาพการทดลองเองนะคะ เมื่อกี้ก็คือมีภาชนะที่ใส่ผงตะไบเหล็กกับทรายใช่ไหมคะ แล้วก็มีแม่เหล็ก ที่ใช้ดึงดูดผงตะไบเหล็กเนาะ นักเรียนก็ลองวาดดูสิ ว่านักเรียนจะวาดภาพการทดลองออกมาเป็นยังไง นักเรียนลองวาดก่อนนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ภาพการทดลองคุณครูมีภาพตัวอย่างให้เรียนดู เราก็จะได้ภาพการทดลองแบบนี้นะคะ ก็คือมีภาชนะที่ใส่ทราย แล้วก็ผงตะไบเหล็ก แล้วก็มีแม่เหล็กเนาะ พอเราเอาแม่เหล็กเนี่ยมาใกล้ๆ หรือว่าเอามาคนกับ สารผสมนี้นะคะ ผงตะไบเหล็กมันก็จะติดอยู่กับปลายแม่เหล็กแบบนี้นั่นเอง ส่วนผลการทดลองนะคะ นักเรียนสามารถแยกผงตะไบเหล็กจากทรายได้ไหมเมื่อกี้ แยกได้ไหมคะ ผงตะไบเหล็กมันเป็นยังไง มันก็จะถูกแม่เหล็กดึงดูดให้แยกออกจากทรายใช่ไหมคะ ง่ายๆเลย โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาสรุปผลการทดลองพร้อมกัน เนาะ จากคำถามที่เขาถามเราว่าไงนะ ใช้อำนาจแม่เหล็กดึงดูดเราสามารถแยกสารผสมด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูด ได้หรือไม่ใช่ไหมคะ การแยกสารผสมด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดเนี่ยมีวิธีการอย่างไร และมันจะสามารถดึงดูดผงตะไบเหล็กพวกนี้ออกจากสารผสมหรือว่าทรายได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นผลการสรุปการทดลองนะคะ จากการทำกิจกรรมเมื่อกี้เนาะ ก็จะพบว่าไง พบว่าการใช้แม่เหล็กเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดหรือว่าแยกสารผสมบางชนิดได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นผงตะไบเหล็กผสมกับทราย ถูกต้องไหม นักเรียนเขียนไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ จากการทำกิจกรรมพบว่าการใช้แม่เหล็กดึงดูดสารผสมสามารถแยกสารผสมบางชนิดได้ อย่างเช่นสารผสมระหว่างผงตะไบเหล็กผสมกับทราย ซึ่งผงตะไบเหล็กเป็นสารที่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นผงตะไบเหล็กจึงถูกแม่เหล็กดึงดูดให้แยกออกจากทรายได้นั่นเอง อันนี้เป็น ผลสรุปของการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ สมมติว่าถ้านักเรียนเนี่ย จะแยก หินกับทราย หินกับทรายนะ นักเรียนจะใช้วิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูดไหม จะใช้ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า แม่เหล็กเนี่ยมันจะต้องดึงดูดสารที่เป็นสารแม่เหล็กใช่ไหมคะ ที่ทำจากพวกโลหะต่างๆเนาะ แต่หินกับทรายเนี่ยมันไม่ได้มีสารแม่เหล็กเลย มันจึงไม่สามารถใช้วิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ อันนี้ก็ฝากนักเรียนทบทวนด้วย อาทิตย์หน้าคุณครูจะขึ้นวิธีการแยกสาร เดี๋ยวเราจะมาช่วยการหาข้อมูลนะคะ ว่าสารต่างๆ สารผสมต่างๆเนี่ยสามารถใช้วิธีการแยกสารอย่างไรได้บ้างนะคะ มีวิธีการไหนได้บ้างที่จะแยกสารผสม อาทิตย์หน้าคุณครูจะ มาสอนในเรื่องของการแยกสารอีกทีนะคะสำหรับอาทิตย์นี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ